สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ
โอ้ เอาตัวนี้ก่อน
พบพ้อกันยามเที่ยงพี่น้อง ยามมาเฮ้ย ให้สาวจอยเข้านำ เออ มาเด้อทางนั้นเด้อ เขากินแล้วเด้อทางนี้
เอาไว้
เอาแนะนำโตก่อน แต่ละคน แต่ละคน
สวัสดีพี่น้อง ฝากติดตามด้วยพี่น้อง คือช่องบ่าวไซพี่น้อง
บ่าวไซพี่น้อง บ่าวโม น้องออนพี่น้อง น้องเยี่ยม แล้วก็น้องมอสพี่น้อง แล้วก็สาวจอยเนาะ เอ้า
ไป
ผู้ใดบ่มีจานก็คือบ่ได้กินเด้อ
ของเจ้านะ
เบิ่งคักเลย บ่วงครบกันอยู่
พิเศษบ่นี่ กาดอกไม้
บ่าวขวัญมานำหลัง มีจานอยู่ จานยาวเลยบ่าวขวัญแล้วว่ะ
จานยาว จานยาวแล้วบ่าวขวัญนะ
จานยาวเลย เขา เออ ขยับมา
เด็ดบ่าวขวัญนะน้ำมัน
ไม่ได้น้องว่าจะแน่มึงหนาเด้อ เอาอีกแล้วจ่อยแล้วบ่อิ่ม
พอแล้ว มันบ่พอกันนะ
บ่ได้กินเองไปเองมันเลย
หยิบให้ หยิบให้เนี่ย
มือละบ่มือนะ
น้องก็เข้าห้องน้ำมา น้องมอสว่า
จะบ่มากบ่
มือกล้องบ่ได้กินเอาบัด
กินโลด กินโลด ยังเหลือจับสุดท้าย โอ้ย ยังมาเพียบ จานห้องก็มา
เอามาอีกกันนะ
ยังล้างรถอยู่ ขึ้นมาอีกแคท มา มาทางนั้นนะ
เอามาอีกเส้นนั่นน่ะ
บิ๊ก
กินบ่ได้อีกแล้วเนาะ
มา เอิ้นกันมา
เอาเส้นมาอีก เอาเส้น
อ่ะ นั่งลง นั่งลง อ่ะ ตีวงๆ ยาวๆ บัดนี้
ไป
เออ เออ ยับ ยับออกมายาวๆ ไอ้โม เออ
ครับ เออ บ่แม่นน้ำเด้อ น้ำให้ข่อยเด้อ น้ำ
น้ำเบิดมาอีก
ข่อยบ่มักใส่ข่อย
ใส่นี่น่ะเฮ้ย
เจ้าสิใส่ก็ใส่โลด
ของเฮา ของเฮา
นี่เฮาบ่มีน้ำ
เร็วนะว่า
รอน้ำก่อน
น้ำก็เบิดปลาลุงเอ้ย
น้ำน่ะเด้นะ
เอาแล้วพุ่น
โอ้ย ร้านนั่งนั่นแหละ นั่งเลยก็นั่ง
บ่วงยังอยู่
สบายดีป่ะ
บ่วงเด้นะ บ่วง
ทั้งเทิงทั้งโลกอีกบ่ได้
เออ นั่นแหละ
ยังบ่ทันได้เปิด ยังบ่ทันได้เปิด
อ่ะ เลี้ยวมา เลี้ยวมาก่อน เลี้ยวมาเจ๊จอย หนึ่ง สอง โอเค กินได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินซะได้ เอาบ่ได้ใส่น้ำ
พ้อกับสาวแคทคือเก่าพี่น้อง
เออ จานใหญ่มันคือ
พี่น้องเอ้ย ทีมงาน
ป้า ตักให้ผู้นั้นผู้นี้บ่
แล้วจอยก็อย่าลืมตักให้เต้
เต้สิบ่ได้กินบ่
ถ้วยกับถ้วยคู่อีกพี่น้องเอ้ย เจ้าจอยว่า อยู่ในนี่ อยู่ในนี่นะมีสาม เอ้า มอส
มี
ไปนั่งพุ้น
ใส่ของโตน่ะ
มอส
มีสามสี่คู่
มอสไปนะแม่ไปนั่งอยู่พุ้นน่ะ
มา
นั่งนี่บ่ได้กินให้น้องเนาะ
มา มา มา
สบายดีพี่น้องนะเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้อง ชื่อช่องบ่าวไซพี่น้อง
บ่าวไซพี่น้อง
ขึ้นมาเฮ้ย ขึ้นมา แฝดพี่น้อง แฝด
เจ้าว่าสาวจ่อยสิลงใช่เนาะ สาวจ่อยอย่าไปลง
ขึ้นนั่นแหละ เออ ขึ้นโลด นั่นแหละ
เอาบ่าเบิ่งมาเลย
เด้อ บ่ได้มีปัญหา
สิไปหาบ่วง
กะยะไปโลด ขึ้นไป ขึ้นไป ยับเอากันเด้
ยับไปหมดเฮาแล้ว
อย่ายับไกลกันปานนั้น เห็นว่า เออ ยับมา ยับมา
สาวจ่อย เจ้าขึ้นไปนั่งตักโลด เป็นไงสาวจ่อย
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ
ยกแล้วบัดนี้พี่น้อง คันบ่ยกนี่มันกินบ่ได้คักเลยบ่น้อง
ขึ้นมาแม่
ขออนุญาตยก
ขึ้นมา
ขออนุญาต
มาแม่กินน้อย
น้ำมันบ่มี
เฮ้ย คือบ่มี โอ้ย มาแล้ว
พูน จนรถเช
น้ำเบิดบ่
เฮ้ย ยามให้นะ พี่เจ้ามานั่งทางพี้ก็ได้ นั่งทางน้องเยี่ยมนะก็ได้ เจ้านั่งเขานั่งนำหลานนะ
บ่ได้กินจักเทื่อเนาะข่อย
นั่น
ตักมันซะ
เขานั่งหลานนะ เด้น้องเยี่ยมนะ น้ำหมด
สิไปเอาน้ำอีก
ไปเอา ไปเอา ไปเอาโลด
ยก ยกมันยก จะบ่มีน้ำบ่ น้ำบ่พอ
ยัง
เอาเลยทีละทีเนี่ย
เออ เออ
กินแล้วครับ มาหัวสองถ้วย
เอาให้ยังเอ้ย โอ้ย สองถ้วย โอ้ย
ว่ามันจังหนัก
มาถ้วยแล้วเนี่ย เอาน้ำ
เอาไปเอาน้ำอีก
เป็นวินแล้วน้องสลา
โอ้ ยังบ่ได้กิน
เอา เอายัง เอา อุตส่าห์ไปเอาบ่วงมาพี่น้องเอ้ย
บ่มีน้ำ น้ำหมด ไปเขา
ได้ยกหม้อ
ไปขอบ่วงอีกแล้ว นี่ผู้ไว้เลยยังเห็น
ผู้บ่าว ผู้บ่าว
แน่นอนขนาดบอก
ไปแค่นี้ไล่พญานาค ไล่อันไอ้นาคออกแล้วก็นั่งลงนี่เจ้าก็ได้ ขึ้นมา
ยังอยู่
ยังได้ ทีมงานเฮามันยาวเหยียด
อันนั้นปลาก็มาบัดนี้
อีหยังอันนั้นน่ะ
ลาบสดปลา
ลาบสดปลา กินข้าวปุ้นแล้วกินข้าวต่อ
ลุก ลุก
ลุกนาคลุก
ลุก ลง
อุ้ย พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายมีแต่หนุ่มๆ สาวๆ มีอยู่สามคน สี่คนเนาะ หัวหน้า สาวใหญ่เพิ่นกับสาวจ่อยเป็นหัวหน้า
สาวใหญ่
เออ ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้สาวเดี๋ยวนี้
ใหญ่กว่าหมู่บ่ได้
อ้าว วันนี้พอเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
กำลังสิให้เป็นหัวหน้า
โอ้ย
กำลังสิให้เป็นหัวหน้า เป็นผู้ชายเพราะว่า
ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดี
น้องเยี่ยมกับน้องมิตรนี่ อย่าสู่อายกันเด้อ เสียงข้าวปุ้นเสียวทั้งดัง
เออ
ใครอยู่ บ่มีอาย
ส่วนขึ้นดีติ้วจะตามผู้สาวเลยดิ จะเป็นตลอย
ปัจจุบัน
คันอายเขามาแล้วมันหักต่างโลดพี่น้อง
อยากเห็นโมเมนต์จะเสร็จอันน้ำตาผู้สาวนะ
ว่างนะ ไผสิเข้าว่างนั่นน่ะ
จักสิเข้าไปยังเมื่อกินก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
เหลียวเห็นแต่คนเนาะ แนวกินเอามาเท่าใดก็หมดเนาะ กินโลด เฮาถ่ากินข้าวดอกเฮา
อันนี้แนวกินก็มา
มาอีกแล้วเนาะ ข้าวปุ้นถ้วยที่ 3 เว้ย
เฮ้ยจ้อย เอาใส่ให้เองนี่ เอาจับหนึ่งเลย
ตั้งมาเชียวน่ะ
ให้ผู้บ่าวใส่ให้ก็ได้ ข้าวปุ้นมันอยู่พู้น
ใส่น้ำได้ แต่บ่มีบ่วงสด
อ้าว ใส่เอาไปเอาบ่วง
ได้สองก้านนี่นะ นี่มาแล้วก็ปันผู้บ่าวก้านหนึ่ง นี่เด้ นี่เอาในถ้วยหวานนี่
เออ เอาถ้วยหวานนี่
เอาในถ้วยหวาน
เอาไปให้แน่
บ่วง
จับไปแน่เฮ้ย บ่วงก็จนบ่พอกันพี่น้องเอ้ย
เว้ากันแน่
บ่วงก็จนบ่พอกัน ลูกสาวบ่กินบ่เนาะ ลูกสาวข้อย ลาวสิเฮ็ดข้าวปุ้นให้แคท
ไปกินง่าย
บ่ ก็กินอยู่ใน แกงหมากบี้นะกินอยู่ใน
แกงหมากบี้
เอาน้องดำกับน้องดินนะกินอยู่ในว่า
เออ กินอยู่ในอะนะ
แซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บ
โอ้ย แซ่บแต่บ่าวแมนกับบ่าวต้าบ่ว่า
แซ่บ
แซ่บบ่เฮ้ย
ถามน้องมิตรดู
คืออยู่
น้องมิตร
หวานบ่น้องมิตร
แซ่บทั้งหวาน
เออ ทั้งแซ่บทั้งหวาน
แซ่บอยู่บ่
ตอบแล้วแม่ เออ
เอาไปนี่ก็แกล้งเลย
เพื่อสิตอบเนาะ โอ้ย น้ำบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
น้องมิตร เจ้าก็ไปหาน้ำให้ผู้สาวแหน่ติ ผู้สาวแค้นข้าวปุ้นว่าสิเฮ็ดแนวใดอะนะ
กินอิ่มจังหา น้องมิตรว่า เอาน้ำใส่แน่เฮ้ย ถ้วยตัวนี้นะเฮ้ย
โอ้ย เสียมันไปนะ
สิไปไสก่อนน่ะ
ซื้อน้ำแข็ง
โอ้ย
สาวจ้อย บางคนนี้เด้สา
สบายดีพี่น้อง
ทางนี้มีแต่วัยรุ่นลุงเอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เออ สบายดี ทางนี้มีแต่ผู้บ่าว
เอาสาวจ้อยไปยังไงนะ
ไปซื้อน้ำแข็งบ่เพิ่นว่า
สบายดีพี่น้อง
ซื้อน้ำแข็งนัดยามที่จังหา
อ้าว ทางนี้ก็มีบ่ มี สบายดีพี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะพี่น้อง สู่ช่องบ่าวไซพี่น้อง
บ่าวไซพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดใหม่ ให้บ่ซินบ่
น้ำฉบับนี้
พี่น้องแซวๆ น้องมอสคือบ่เอิ้นป้าลุงกินนั่นนะ
เจ้าบ่กินบ่ เขาไปกินนำเขาเลยแม่
เข้าเลยเด้อ เข้าเลยเด้อ แซ่บเข้าโลด ยามกินว่าแม่นมือแมคโครโลด
เออ แม่น
เนาะว่าเนาะ
แม่น
เอาค่าถ่ายคลิปซื้อได้พี่น้องนี่
แม่น ซั่นโอ้ย บ่ทันเฮา
เฮาดอก
โอ้
อาจารย์ให้เฮาแน่
ค่าตากล้องซื้อ
เฮ้ย ไปเอาข้าวเลยแม่ปุ้ย น้องสละ
อันนี้ของเลย
เอาไปพากันกินข้าวโจร
เออ เฮาสิกินข้าวปุ้นมาแล้วเกยหลาน
กินเผื่อแล้วกันนั่น
อิหยังเอ้ย
มันก็จุกแล้ว
สาวเด้
พอจะกิน
มอสเป็นอะไร มอสแซ่บบ่เฮ้ย คือบ่ปากบ่จา
เนาะ บ่เว้าบ่จาเลย
เออ
ย่านบ่ทันลุงเอ้ย
ย่านบ่ทันบ่
สาวแหละปากบ่ได้
เออ ไกลผู้สาวเนาะ
ข้าวยังบ่ได้มีผู้ไปเอานะ
เออ
เอาข้าวหน่อยสิหน่อย
แม่ย่าเอา
ติบข้าวไว้
มาเอามาดิ
ลาบปลา ก้อยปลา
บ่เป็นห่วงลูกสะใภ้แน่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
<laughs> แม่
ไปนั่งข้าง
เป็นวินแหละปะลุง
และไปนั่งข้างผู้บ่าวนี่ข่อยลุกบ่ได้
สาวแขน
ไข่เอ้ย อย่าเข้าเบิ่งคลิปเด้
อ ไ
ข่เอ้ย ไข่เบิดเน็ตอยู่ดอกมื้อนี้
แก้ข่าวบ่ แก้ข่าวหน้าไผน่ะ อิ่มแล้วหมด
กินข้าวไม่ทำ
กินข้าวไหม ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย ลุกก็บ่ได้
เออ เอาข้าวมานำเด้อเว้ย น้องมดว่าเอาจ่งท้องไว้อันกินข้าว ซัดไปสองจับเซาะเคิ่ง
ยับออกดอก ย่านหมอตาอิจฉา
ว้าย คืออยู่ไกลบาดนี้ ระวังหงายหลังเด้ อยู่ไกลหมู่
ย่านน้องสาวหล่าอยู่บาด
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย อากาศก็ดี
เพิ่นบ่เว้าบ่จาดอก เพิ่นแซ่บ เพิ่นมักข้าวปุ้น
ยับเข้ามาลูก
ออกมาแดนน้องก็อิจฉาอยู่ ตาเขียวใส่มา อันนี้ข้าวนี่นั่งใกล้ผู้บ่าว
กินข้าวมาแล้วพี่น้อง
กินข้าวต่อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มีแต่กินกับกินเนาะ
มันก็อยากว่างแล้ว อยากกินข้าวต่อ
ว่างก็ว่าง กินข้าว กินข้าว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวบัดนี้ กับข้าวเฮา ขอโทษขออภัย ลาบซอยปลาเนาะ
ลาบซอยปลา
ลาบซอยปลาพี่น้อง
ต้มอันนั้น
กินข้าว เออ กินขนมจีนก็ได้
ต้มหัวปลาแน่พี่น้องเอ้ย มีทั้งลาบซอย มีทั้งต้มหัวปลา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวคือบ่ทั่วกัน คือบ่จกใส่พา จกใส่จานนะ
มากินข้าวได้บัดนี้พี่น้อง
จกใส่จาน จกใส่จาน
จกใส่จาน จกแล้ว
ทุบได้ดังอยู่นะมันน่ะ ลาบสดนะ
ต่อแล้วพูดมาแล้ว เอาไป ไปอีกเลย
น้องสาวหล่า
น้องมอดไปเอาติบข้าวมากินกับผู้สาวบ่เดี๋ยวนี้
กินข้าวข้างไอ้โม่นก็ได้ นี่ เออ
เออ นั่งโลด นั่งโลด
ตัวได้บ่
ยับเข้า เออ ยื้อเอา ยับเข้าใกล้ๆ กันก็ได้
เออ โอ้ สบายดีปะลุง อยู่ข้างหลัง
โอ้ย ทั้ง
สาวไปเด้
มีทั้งข้าวทั้งข้าวปุ้น พี่น้องเอ้ย ซ่ำสิกินพุ้น เพิ่นน่ะกะสิวินแล้วแหละ ยกมายกมาอยู่
จักเพิ่นได้กินหรือยัง มีแต่เสิร์ฟ
ทางนี้บ่เคยปฏิเสธ ยกหยังมาเอาอย่างเดียว
บ่ได้ปฏิเสธแล้ว
เอาต้มถ้วยหนึ่งเด้
อ เอากินอย่างเดียว
บ่ได้ต้ม ลวกไปยังอยู่ในหม้อ
ทีมงานเฮาได้กินทุกคนอยู่บ่นี้ คือบ่หลายปานใด
บ่วงกับบ่วง
บ่าวดาวเมือแล้วบ่ บ่าวดาว
เออ ไอ้เข็มเมือแล้วบ่
เมือแล้วบ่าวดาว เพิ่นสิเมือแกงหน่อไม้เพิ่นว่า สลามเดินดงอยู่เถียงนาน้อยเพิ่น
เพิ่นสิไปไสก่อน
กินสลามเดินดงอยู่
สลามเดินดง
จะไปไส
ไปไสเอ้ย แค้นข้าวบ่ แค้นข้าวบ่เฮ้ย แค้นข้าวเอาน้ำมาให้เต็งกินนำ
เสียบ
กินขนมกินแล้วกินข้าวต่อ
กิน กิน นั่นแหละ ใส่บ่วงอันผู้ซดข้าวปุ้นนั่นแหละซดต่อ เอ
บ่ได้เปื้อนหลายอัน
เพราะว่ามันบ่มีแล้ว เรื่องของเรื่องก็ได้
มีหยังบ่ได้มา
มี เออ เอาส่ำนั้น กินแล้วไปล้างเองอีก
เออ กินแล้วล้างเองอีกเด้อ ลูกหลานเอ้ย
มาเด้อ ผู้ย่างนั่นก็เด้อ หลายลบแล้ว
จะเป็นวินเนาะ
มาเลย
เออ นั่นแหละ ข้าวนั่นแหละ นี่เด้ ลุงเจ้าเข้ามานั่ง
เข้ามาแล้วแม่
ไปลุงเข้าไป
นี่เด้
เข้าไปโลด
คน
เจ้าแล้วสิบ่มีบ่วงบัดนี้
เออ ผู้มาเนอะ สิบ่มีบ่วง สิได้ไปเอาบ่วง
เพราะว่าในนี่มันมีแต่อะไรเด้
มีแต่บ่วงมือสอง
แม่น เอามาเด้ ผู้ว่า
มื้อแรกบ่
เออ ระบาดเลย
อ้ายเนี่ย
โอ้ ข้าวก็ฮ้อน
หยัง
นี่เด้อ ให้ดอก เขาเจ้าก็อยู่ติดกันก็ได้ดอก
ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องสาวหล่าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี